สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว Game Pass หรือว่า Xbox Game Pass นะครับและกำลังหาวิธีเนี่ยลบเกมที่เราเคยลงไว้บนเครื่องของเราแบบถูกวิธีนะครับออกไปจากคอมของเราให้ทำตามนี้ครับผม จากนั้นมันจะมีทั้งหมด สอง วิธีนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ก็แถบด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเกมตรงนี้ก็คือเกมที่เราติดตั้งไว้บนเครื่องของเรานะ ก็ให้คลิกขวาไปตัวเกมที่เราต้องการจะลบได้เลยนะครับ ในตัวอย่างผมจะลบเกมนี้ครับผม Off World Trading นะครับ ก็ให้คลิกขวาลงไป จากนั้นเขาจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่ uninstall ตรงนี้ครับผม แล้วก็กดที่ปุ่มสีแดงนะครับ uninstall แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เกมนี้ก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อย แปลว่าเราได้ลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนวิธีที่สองนะครับสำหรับคนที่ตรงนี้เกมเยอะและหายากนะครับ ให้กดไปที่เมนูนี้ครับผม My Library นะครับ ที่เป็นรูปหนังสือ สาม อันเนี่ย จากนั้นทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนหาเกมที่ต้องการจะลบได้เลยนะครับ ในตัวอย่างผมจะลบเจ้าเกมตัวนี้นะครับ Microsoft ที่เป็นรูปไพ่เนี่ย ก็คลิกขวาลงไปนะครับ และกด uninstall game ครับผม จากนั้นกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย ถ้าเขามี yes หรือ no ให้เพื่อนๆกด yes ไปนะครับ แต่บางเกมเขาอาจจะมี pop up ขึ้นมาให้เรากด uninstall เพื่อนๆก็กดปุ่ม uninstall ไปได้เลยนะครับ และเขาจะเด้งกลับมาหน้านี้ และตัวเกมนั้นก็จะหายไปจากหน้านี้ แปลว่าถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ